สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านคลิปนี้ผมมาคาดการณ์ Player of the Week ให้เพื่อนๆดูครับ สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด นักเตะจะมีใครกันบ้างครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ สัปดาห์นี้ครับผมคาดว่านักเตะ Player of the Week ที่จะมาเนี่ยจะเป็นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะใครที่ฟอร์มดีๆเนี่ยเขาจะจับมานะฮะคนแรกครับลุดรี่ครับผู้รักษาประตูครับจากบียาร์เรอัลถ้ามาจริงเนี่ยคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ฮะแล้วก็เซฟไป ห้า ครั้งครับยังเดือดครับคนนี้ คนต่อมาฮะเป็นกองหลังครับตำแหน่ง แอล บี ครับถ้ามาจริงเนี่ยน่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับสำหรับอาเรกิลมันโดคนนี้จัดไปหนึ่งแอสซิสต์งามๆครับ คนต่อมาฮะนี่ฮะคนนี้ไม่มาไม่ได้ครับตำแหน่ง อาร์ บี ครับถ้ามาจริงคิดว่าน่าจะตัน เก้าสิบห้า ครับอัสปิลิสกุเอตาครับจากเชลซีจัดไป หนึ่ง ประตูงามๆครับคนนี้มาฮะโคอาเตสครับนี่คนนี้ก็เป็นกองหลังที่ยันให้เสมอกับซิตี้ได้ครับโอ้โหก็ถึงจะตกรอบครับแต่ก็ถือว่าเกมรับค่อนข้างเหนียวแน่นมากๆครับคนนี้น่าจะมานะฮะคนต่อมาฮะเด็กจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับถ้ามาจริงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยนะฮะอันวอเรสนะฮะคนนี้แหมถึงจะตกรอบไปก็จริงครับแต่ว่าฟอร์มส่วนตัวก็ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะฮะคนต่อมาฮะเป็นคนซัดประตูชัยครับนี่ฮะนูเนสถ้ามาจริงคิดว่าน่าจะตัน เก้าสิบห้า ครับคนนี้ได้ทั้ง เอ็ม วี พี แล้วก็ซัดไป หนึ่ง ประตูครับนี่ก็ถือว่าน่าจะมามากๆครับคนนี้นะคนต่อมาฮะนักเตะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฟานันดินโญ่คนนี้ก็ถือว่าลงไปคุมแดนกลางได้ค่อนข้างดีมากๆครับถึงจะเสมอแต่ฟอร์มพี่แกส่วนตัวนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะฮะพ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match ของแมตช์นั้นไปนะฮะนี่ฮะคนต่อมาครับโกเก้ครับถ้ามาจริงคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับพ่วงตำแหน่ง Man of the Match อีกเช่นกันครับคนนี้ก็ถือว่าลุกรับได้ค่อนข้างดีมากๆครับสำหรับโกเก้จากแอตเลติโกมาดริดนะฮะคนต่อมาครับเซกิเนียครับถึงจะไม่ได้เข้ารอบครับแต่บอกได้เลยครับอินเตอร์มิลานเป็นทีมที่เก่งมากๆนะฮะรับโคตรดุครับคนนี้รับดีรับโคตรจะเทพครับถ้ามาจริงน่าจะตัน เก้าสิบแปด ครับสำหรับเซกิเนียมาดูคนต่อมากันครับนี่ฮะโคลิสิตครับคนนี้ซัดไป หนึ่ง ประตูครับถ้ามาจริงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด ไปเลยครับคนนี้แม่ถือว่าน่าสนใจมากๆครับถ้ามาจริงจากเชลซีฮะแล้วก็คนต่อมาครับคาริมเบนเซม่าคนนี้กดไป สาม เม็ดครับถ้ามาจริงน่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ได้แล้วครับเบนเซม่าและคนสุดท้ายครับคงหนีไม่พ้นครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับถ้ามาจริงก็ควรจะตัน หนึ่งร้อย ได้แล้วครับโอ้โหซัดไป สาม เม็ดครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ฮะหากใครชอบอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ